แซม ยุรนันท์อดีตดาราพระเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยในยุคก่อน ที่สาวๆหลายคนก็ต่างชื่นชอบในความหล่อเหลา ปัจจุบันถึงแม้ว่าแซม ยุรนันท์จะอายุเพิ่มมากขึ้น เข้าใกล้เลข 6 เข้าไปแล้ว แต่ความหล่อของแซมนั้นก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย หลังจากที่แซมห่างหายกันไปสักพัก ได้กลับมาพร้อมกับข่าวว่า เขาจะลงเข้าไปสมัครเป็นผู้ว่าของกรุงเทพ แต่ต่อมาแซม ยุรนันท์ก็ได้ค้นพบสิ่งที่อยากทำ โดยเป็นเส้นทางเกี่ยวกับสายความงามและสุขภาพ จากที่แซม ยุรนันท์ได้ไปเรียน ปริญญาโทในหลักสูตรการชะลอวัยที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจบทำให้หนุ่มแซม ยุรนันท์นั้น เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้เลยทำให้หนุ่มแซมหล่อเหลาไม่ลดลงตามกาลเวลา ต่างก็อยากรู้ว่าแซมทำอย่างไร ต่อมาก็เลยมีโอกาสได้ทำคลินิก กิจการเกี่ยวกับในด้านนี้โดยเฉพาะแถมไม่พอยังโกอินเตอร์ไปถึงประเทศเยอรมนีอีกด้วย แซม ยุรนันท์ได้จัดตั้งโรงแรมสุขภาพให้คนที่เข้ามาได้พักผ่อนผ่อนคลายไปด้วยโปรแกรมต่างๆ อาหารดีๆ มีคนดูแลแถมสะดวกสบายรับส่งจากสนามบินถึงโรงแรม ให้ได้มากันแบบครบจบในที่เดียว จากตึกสุดคลาสสิกอายุกว่า 200 ปี ก็รีโนเวทใหม่โดยโรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่เมืองสุขภาพ อย่างบาเดนไวเลอร์ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์และน้ำแร่จากธรรมชาติ ภายในโรงแรมก็จะมีนวดและทรีทเมนต์ต่างๆ ที่นำไปจากไทย แถมยังได้เชฟมิชลินอย่างเชฟชุมพล ไปโชว์ฝีมือกับเมนูอาหารไทย สร้างความแปลกใหม่ให้กับที่นั่น เลยทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งแซม ยุรนันท์ได้เปิดใจในรายการบางกอกซิตี้เลขที่ 36 ว่า เป็นเพราะทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งเกิดคำถามขึ้นกับตัวเองว่าทำอะไรอยู่ ทำงานเหมือนเดิมอยู่ที่เดิม ไม่รู้สึกต้องแข่งอะไร รางวัลก็ได้มามาก สุดท้ายเหลือแข่งกับตัวเอง ต้องเล่นบทเดิมๆ บางเรื่องเคยเล่นแล้วก็ต้องไปเล่นอีกจากนั้นแซม ยุรนันท์พระเอกรุ่นใหญ่ได้หันไปลุกธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยเริ่มหุ้นกับเพื่อนเปิดคลินิกสุขภาพความสวยความงาม ที่จังหวัดเชียงใหม่มา 10 กว่าปี และได้นำมาเปิดเพิ่มที่กรุงเทพ รวมถึงแซม ยุรนันท์ยังได้มีโอกาสไปทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพที่ประเทศเยอรมนีตอนนั้นแซม ยุรนันท์ก็รู้สึกคนก็ยังมองว่าอาชีพนักแสดงจะถูกกำหนดว่าหน้าตาดีเท่านั้น จะมาบริหารรู้เรื่องอะไร พอดีมีหลักสูตรจากอเมริกามาเปิดที่เมืองไทย ด้าน anti-aging คือทำอย่างไรให้คนเราไม่ป่วยหรือสุขภาพเสื่อมช้า เป็นหลักสูตรปริญญาโทที่หมอมาเรียน ผมเข้าไปขอคณบดีว่าผมต้องทำธุรกิจแบบนี้ ผมอยากเรียน อาจารย์ก็เมตตาให้เราเข้าไปฟัง ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่อง แต่ก็สู้ท่องเข้าไป เอาให้รู้ผ่านไป 3 เดือนเรียนได้ อาจารย์ก็อนุญาตเรียนจนจบ เป็นความพยายามที่เราอยากรู้และได้เอามาใช้ปัจจุบันในการเปิดโรงพยาบาล และได้ใช้ประสบการณ์ที่มีสอนคุณหมอรุ่นน้อง ปัจจุบันแซม ยุรนันท์ได้เปิดโรงพยาบาลพานาซีพระราม 2 กรุงเทพ ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ให้บริการทางการแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์ทางเลือกแบบองค์รวม เน้นการรักษาจากต้นเหตุของการเกิดโรค รวมไปถึงการป้องกันการเกิดโรคที่มีความปลอดภัย การชะลอวัย และการส่งเสริมสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลด้านสุขภาพลักษณะเดียวกันที่ประเทศเยอรมนี ที่แซมยังนั่งบริหารในตำแหน่ง CEO อีกด้วย คนจะคิดว่าเราเป็นเจ้าของคลินิก เราเปิดโรงพยาบาลต้องดูแลตัวเอง ซึ่งไม่เลย ช่วงแรกไม่ดูแลตัวเองเลย จนเป็นมะเร็งทำให้คิดได้ว่าอย่าคิดว่ารู้มากจะรอด ถ้ารู้แล้วไม่ดูแลตัวเองก็ไม่รอด อย่าคิดว่าอยู่ใกล้หมอเก่งๆ มีโรงพยาบาลตัวเองแล้วจะรอด หรืออย่าคิดว่ามีเงินแล้วจะรอด หลังจากป่วยกลายเป็นคนดูแลตัวเองดีมาก ออกกำลังกายเลือกกิน รักตัวกลัวตาย ห่วงลูก คนเราถ้าข้างในมันดีก็ส่งผลถึงข้างนอก ทุกวันนี้เราสนุกกับการทำงาน เราชอบทำงาน ฟินมีความสุข ลูกก็ตามมาด้วย คนเราจะแฮปปี้หรือเปล่าอยู่ที่วิธีคิด เราไม่ได้ต้องการไขว่คว้าว่าจะเป็นอะไร เราเชื่อว่าการไขว่คว้าง่าย แต่จะรักษาไว้นั้นไม่ง่าย เราแบกไว้ 30 ปี ความคาดหวังความเครียดตัวเอง อยากคึกคืนไม่อยากแบกแล้ว เลือกทำเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันใช่